อ่าสวัสดีวันนี้เนิร์ดเนสมาอยู่กันที่ไหนอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ไหนกัน
นี่หาดทราย
วันนี้อะไรหาดอะไรหาดทรายขาวโอ้โหเอ้ยหาดทรายแก้วเออ โอ้ยทะเลสวยงามเห็นไหม นี่เนสเล่นทรายเหมือนเดิม เนิร์ดเนส เนสน้องเนส
เนสเออ
น้องเนสทางนี้หน่อยลูก
เนสมองพ่อจ๋าหน่อยเร็ว
เออ ตัดทรายเล่นกัน วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มมาหนึ่งคือเด็กชายจัมเปอร์ นี่เด็กชายจัมเปอร์
เปิดเนสให้ทำ
เจ๊ทำอะไรอ่ะ ฮะ
ช่วยกันปลุกมาเป็นเด็ก
ขุดทรายด้วยเหรอ โอ้ขุดอะไรกันเนี่ย หาอะไรกันมีอะไรมั่ง หาปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ล้างมือก่อน เนทจะลงไปลึกนะลูก เนทมาแล้ว เนทมาหาพ่อ ขุดกันใหญ่ เฮ้ย <laughs> ลงมาเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าปะวิ่งไปแล้วล้างตัวมาก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวมาเร็ว
กว่าวางของ
ล้างตัวล้างตัว
อะไรไม่เป็นไร
จะไม่มีชูชีพระวังอย่าไปลึก
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
ไหนอะลูกไหน หอยอะไรอะ
มีเนื้อ
มีเนื้อด้วยเหรอ เล่นทรายกันอย่างสนุกสนาน โอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นอนในมาเที่ยวทะเล
พูดชัดๆสิลูก หาดอะไรนะ หาดทรายแก้ว เออเนทอ่ะ เนทมานี่แล้ว เอาพี่เนทบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าอย่าปิดคลิปได้ไหม
มาพ่อแล้ว